สวัสดีมีความสุขนะคะ สวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกคน วันนี้พบกับแม่หมอช่อง Abundant Love Tarot อีกแล้วนะคะ วันนี้แม่หมอจะมาในหัวข้อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ แม่หมอจะใช้ไพ่สองสำรับนี้นะคะ เป็นไพ่ทาโรตทั้งสองสำรับเนาะเปิดให้คุณ ก่อนอื่นแม่หมอก็ขออวยพรให้กับผู้ชมที่มารับชมคลิปของแม่หมอนะคะ ขอให้มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง มั่งคั่งมั่งมี ทุกๆช่องทางค่ะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ องค์ประจำตัวของข้าพเจ้า ขออนุญาตครูบาอาจารย์ องค์ประจำตัวของผู้ที่มาพบเจอพบเห็นคลิปนี้ มีสิ่งใดควรรู้ให้ได้รู้ มีสิ่งใดควรเห็นให้ได้เห็น ขอให้ออกมาตามหน้าไพ่นะคะ ใบแรกของเราได้สำรับเป็นหนึ่งไม้นะจ๊ะหนึ่งไม้คือความ active ความที่มีความตั้งมั่นตั้งใจที่จะสร้างและทำในทุกๆงานนะคะพรสวรรค์เรื่องงานของคุณโดดเด่นมาก คุณจะตั้งอกตั้งใจมุ่งมั่นในการทำงาน active มาก active มาก ความสำเร็จกำลังรอคุณอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกัน5ใบเจ้าชะตาค่ะ5ดาบ ตอนนี้คุณมีความเครียดความวิตกกังวลคิดไม่ตก ฟุ้งซ่านหรือปวดหัวตัวร้อน มีความกุ้ม กับปัญหาชีวิตหรือในหน้าที่การงาน มีความเครียดนะคะ มีความเครียด ใบต่อไป9ถ้วย มีความเครียดกับครอบครัวสังคมคนในวงงานเนาะตัดสินใจไม่ถูกลังเลสงสัยเกี่ยวกับครอบครัวกุ้ม กับคนในครอบครัว มาอีกแล้ว9ดาบ คุณคิดเยอะ มีความเครียด วิตกกังวล กับทุกปัญหาที่มีเข้ามาในครอบครัวตอนนี้เนาะ อันนี้คือ ไพ่ออกมาแบบนี้ว่าคุณกำลังคิดไม่ตกกับปัญหาในครอบครัวหรือ ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานบริวารคนใกล้ชิด สามีภรรยาอะไรก็แล้วแต่เนาะวิตกกังวลเรื่องงานกับเขาไหม คิดล่วงหน้ากับเขา คิดไม่ตก นี่จ้า เพจถือไม้นะจ้า เด็กถือไม้ แต่คุณก็ ต่อไปต่อได้นะคะ ไปต่อได้ คุณก็ไปต่อได้ ถึงคุณจะมีความเครียด ความวิตกกังวลเข้ามา แต่คุณก็จะสามารถ เดินไปได้นะคะ 7 ดาบ วันนี้ไพ่ดาบเยอะนะคะ ยังมีความลับบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณยังไม่รู้ไม่เห็น ที่ยังไม่ได้เปิดเผย มาให้คุณคิดอยู่ตอนนี้ นี่เลยค่ะ ไพ่วันนี้ ดาบเยอะนะคะ 5 ดาบ 9 ดาบ แล้วก็ 7 ดาบ มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับครอบครัว ปัญหาครอบครัว หรือปัญหาในวงงาน คนในครอบครัว คนใกล้ชิด คิดไม่ตกกับเขาทุกๆเรื่อง อันนี้เจ้าชะตาตัวตนนะคะ เป็นอย่างนี้หรือเปล่าเนาะ เป็นพลังงานของใคร มีความลับที่ยังไม่ได้เปิดเผย อะไรที่คุณควรรู้ก็ยังไม่ได้รู้ เดี๋ยวเราจะมาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ 10 ใบเปิดให้คุณ ท่านจะบอกกล่าวสิ่งใดคุณบ้าง นี่เลยค่ะ อันนี้เจ้าชะตาตัวตนผ่านไปแล้วนะคะ คุณก็มีความเครียดความวิตกกังวลเนาะ สามไม้นะคะ สามไม้ หน้าที่การงาน ธุรกิจ ขยับขยายอยู่นะคะ สามไม้คืออาชีพหน้าที่การงาน สี่ไม้ค่ะ สี่ไม้ สามไม้ สี่ไม้ ธุรกิจหน้าที่การงานขยับขยาย มีจ็อบ มีธุรกิจของตัวเอง หรือลงมือทำงานสิ่งใดทำได้อยู่นะคะตอนนี้ หกดาบ หกดาบ ปัญหาที่มีทุกๆอย่าง จะให้เวลาแก้ทุกๆอย่างนะคะ ปัญหาที่มีจะได้ ให้เวลาแก้ปัญหาทุกๆช่องทาง คุณจะได้มีทางออก สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณนะคะว่ามีสิ่งใดบอกกล่าวเนาะ นี่เลยค่ะ สองไม้นะคะ คุณจะได้พบ สังคมโลกกว้าง การงานที่ขยับขยายและเติบโต มันจะค่อยเป็นค่อยไปตาม step นะคะ มันจะค่อยเป็นค่อยไปตาม step นี่เลยค่ะ มีสิ่งใดบอกกล่าว หน้าที่การงานธุรกิจหน้าที่การงานขยับขยายทุกๆช่องทาง ไปตามสเต็ป อย่างราบรื่นนะคะไพ่โชว์แบบนี้นะคะ เด็กถือ ถ้วย คุณจะมีลูกน้องบริวารลูกหลานคนใกล้ชิดสนิทสนมที่ คุณ control ได้ support ได้ นี่เลยค่ะ คุณ control ได้ support ได้มาคอยช่วยเหลือมาอุปถัมภ์นะคะ ช่วงนี้เวลานี้ลูกน้องบริวารของคุณ8ถ้วยนะคะ8ถ้วยการเดินทางของคุณ จะได้ลงมือลงแรงก้าวไปข้างหน้า การงานที่ขยับขยายก็พุ่งทะยานไปข้างหน้า ความสำเร็จรอคุณอยู่นะคะ ควีนถือไม้นะคะ ธุรกิจหน้าที่การงานของคุณจะได้เติบโตแล้วก็ขยับขยาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณว่าให้คุณมีสติในการทำงาน ให้ใช้สติ ให้ใช้สติ ให้มีสมาธิในการทำงาน มีความมุ่งมั่นตั้งใจ สิ่งที่คุณทำดีอยู่แล้ว ขอให้คุณทำต่อไป10ดาบนะคะ ปัญหาที่มีที่เคลียร์ไม่ตก นี่เลยค่ะ10ดาบ บางครั้งการงานทุกอย่าง มันก็ต้องมีอุปสรรคบ้างเข้ามาเนาะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหา หลายๆอย่างมาให้คุณแก้ แต่มันก็จะผ่านไปได้นะคะ มันก็จะผ่านไปได้10ดาบ คือปัญหาที่ติดขัด เข้ามาทดสอบคุณ ให้คุณใช้สติปัญญาและความรู้ไต่ตอง ค่อยคิดค่อยทำค่อยลงมือนะคะ2ถ้วย คุณจะได้รับความรักความเมตตา จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากครูบาอาจารย์เนาะ คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ชี้แนะชี้นำคุณ สิ่งไหนที่ติดที่ขัดให้คุณใช้สติปัญญา ท่านบอกแบบนี้นะคะ ท่านบอกแบบนี้ให้คุณ ตึกตองแล้วก็ใช้ สติปัญญาความรู้ของคุณ มันจะผ่านมันจะจบไปได้ด้วยดีนะคะ นี่เลย Hierophant นะคะไพ่พระ คุณจะได้พบ นี่เลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคอยกระตุ้นมาคอยดูแลมาคอยย้ำเตือนคุณถึงสิ่งที่หนักหนาสาหัสที่มันจะผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณณเวลานี้ปัญหาที่มีทุกๆอย่าง ให้คุณตรึกตรองใช้สติปัญญาความรู้ของคุณคุณจะได้พบกุญแจสำหรับไขปัญหาชีวิตและทางออกท่านมาบอกแบบนี้นะคะปัญหาที่มี10ดาบของคุณ จะผ่านลุล่วงไปด้วยดีนะคะ สิ่งที่ มันหนักอกหนักใจตั้งแต่แรกเป็นความคิดเป็นความวิตกกังวลในเรื่องงานท่านบอกว่าขอให้คุณค่อยๆลงมือทีละชิ้นทีละอัน ใช้สติแล้วก็ อยู่กับลมหายใจทำทีละอย่างทำทีละขั้นทีละตอน อย่างมีสตินะคะนี่เลยค่ะท่านบอกแบบนี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านมาคอยช่วยเหลือมาคอยชี้แนะคุณอยู่ท่านบอกว่าท่านไม่หนีคุณแน่นอนท่านไม่หนีคุณแน่นอน เดี๋ยวเราจะมาให้ไพ่อีกสำรับหนึ่งนะคะชี้แนะชี้นำสิ่งใดคุณ อีกสำรับหนึ่งจะบอกสิ่งใดนะคะสำรับนี้ท่านบอกให้คุณใช้สตินะคะคลองอยู่ ปัญหาเรื่องงานปัญหาความเครียดต่างๆเวลาจะแก้ปัญหาทุกๆอย่าง เวลาจะแก้ปัญหาทุกๆอย่างให้คุณ วันนี้ท่านอยากบอกอะไรคะเราจะมาให้ไพ่อีกสำรับหนึ่งนะคะบอกกล่าวคุณว่าท่านจะมาบอกอะไรในวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ โอ้ยเหมือนกันเลย เดทจ้า จบแน่เคลียร์แน่ คุณจะได้ เกิดใหม่ในร่างเดิมของคุณนะคะ เกิดใหม่ในร่างเดิมของคุณปัญหาที่คุณมีคุณ เคยหนักหนาสาหัสชีวิตคุณเคย พบเจอสิ่งที่เลวร้ายอะไรหลายๆอย่างบัดนี้ คุณจะมีชีวิตที่ เกิดใหม่ในร่างเดิมนะคะ นี่เลยจ้ะปัญหาทุกอย่างจะจบจะเคลียร์ได้ นี่เลยความเครียดความวิตกกังวลมันจะจบปัญหาทุกๆอย่าง สติปัญญาความรู้ของคุณต้องนำมาใช้นะคะ ความเครียดความวิตกกังวลในเรื่องเงินใช่ไหมคะ ปัญหาเรื่องเงินของคุณ ที่คุณเคยประสบพบเจอมา นี่เลย ทุกๆช่องทาง มันจะได้พบทางออก มันจะได้พบทางออก จะมีทางออกที่สว่างไสวขึ้นหลังจากนี้นะคะท่านบอกแบบนี้นะคะ ที่คุณมีประเด็นกับความวิตกกังวลทุกช่องทางส่วนมากก็จะเป็นปัญหาเรื่องเงินเนาะในครอบครัว นี่3ไม้ คุณจะมีธุรกิจมีหน้าที่การงานหรือมีงานที่ดีเข้ามา หรือมีคนมาหยิบยื่น จากกลุ่มจากทีม มาคอยช่วยเหลือคอย support เนาะณเวลานี้ นี่เลยจ้ะคุณจะได้เพื่อนได้สังคมใหม่ๆที่มาคอย support ชี้นำคุณ8ไม้นะคะ ธุรกิจหน้าที่การงานของคุณจะได้เติบโตและขยับขยาย คุณจะได้พบเพื่อนที่ดีช่องทางทำกินที่ดี ช่องทางทำกินที่ดีงานที่ดีเข้ามา จะมีคนหยิบยื่น หรือมีคนมาคอยช่วยเหลือ ทุกๆอย่างนะคะ1ถ้วยคุณจะได้รับ ความ สุข ความโชคดี ความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์1ถ้วยคือความอิ่มหนำสำราญความอุดมสมบูรณ์ครบพร้อมนี่เลยจ้ะ คุณจะ มีความอิ่มเอมในหัวใจมากขึ้นจากที่คุณเคยแห้งเหี่ยวและเหน็ดเหนื่อยเนาะ กับปัญหาทุกๆอย่างบัดนี้มันจบลงนะคะปัญหาเรื่องการงานการเงินของคุณ ที่มีความเครียดเรื่องเงินเนาะ ชีวิตมนุษย์ไม่มีอะไรมากมายส่วนมากเรื่องปากเรื่องท้อง1เหรียญนะคะ เพจถือเหรียญเพจถือเหรียญ ก็จะมีลูกหลานบริวารเข้ามาคอย support สนับสนุนช่วยเหลือหรือจะได้เงินกับเด็กลูกหลานบริวาร เนาะจะได้ โชคจากเด็กลูกหลานบริวารคนใกล้ชิด มาคอย support และก็แนะนำมาคอยช่วยเหลือมาคอยเปิดทิศเปิดทางให้คุณ นี่เลยจ้ะขอให้คุณมองดูไว้เนาะว่าจะมีคนไหนเข้ามา แนะนำคุณบางครั้งพูดคุย 2-3 คำคุณก็จะได้ทางออกที่ดีจากเด็กหรือว่าจากคนที่อายุน้อยกว่าบางทีคุณมีปัญหาติดขัดอยู่แก้ไขไม่ตกคิดไม่ได้คิดไม่ออกแต่บางครั้งคุณได้พบได้คุยกับเด็กบางคนหรือว่า รุ่นน้องหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่เขาสามารถจะมาปลดล็อกปลดคลายในการที่ได้คุยกันกับคุณเนาะ คุณก็จะได้พบทางออก นี่เลยอ่ะ10ไม้นะคะการงานที่คุณลงทุนลงแรงหนักเหนื่อยบัดนี้ คุณจะได้พบกับความสำเร็จสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณคุณลงทุนลงแรงไปไม่เสียเปล่านะคะนี่เลยคุณจะได้ผลกำไรแล้วก็สิ่งตอบแทนกลับมา คุณจะได้ผลกำไรและสิ่งตอบแทนกลับมา ช่วงเวลานี้นะคะ นี่ The Tower ปัญหาที่มีความเครียดทั้งหลายแบบปุบปับฉับพลันแบบไม่ทันตั้งตัว นี่เลยจ้ะ สิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวัง คุณจะสามารถ ผ่านมันไปได้วิกฤตต่างๆ วิกฤตต่างๆที่มันหนักหนาสาหัส คุณจะได้รับจ็อบพิเศษหรืองานแบบปุบปับฉับพลันหรือมีคนยื่นมือมาให้คุณเสนองานมาให้คุณไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานน้อยหรืออะไรก็แล้วแต่จะมีข้อเสนอมาให้คุณ ยื่นข้อเสนอมาให้คุณตัดสินใจแบบปุบปับฉับพลัน หรือ ถ้าหากว่าคุณว่างงานหรือ ตกงานอยู่ก็อาจจะได้งานแบบฟุกๆประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่ไม่มีงานเนาะ แต่สำหรับคนที่มีงานก็จะได้งานเพิ่ม จะได้งานเพิ่มแบบปุบปับฉับพลัน ไม่คิดว่าจะได้งานนี้ก็จะได้งานนี้นี่เลยจ้ะ คุณจะได้พบ อันนี้เป็นคิงถือดาบคุณจะได้พบผู้ใหญ่ใจดีนะคะคนที่มียศมีตำแหน่งมาสนับสนุนคอยช่วยเหลือ support นะคะ นี่เลยในทุกๆช่องทางของคุณ นี่ในทุกๆช่องทางของคุณ มันจะได้ ทางออกมันจะได้ทางออกแล้วก็มีคนมายื่นมือช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณ ทุกๆช่องทาง คุณจะได้พ้นจากความเครียดความวิตกกังวลตั้งแต่รอบ พื้นดวงแล้วเนาะนั่นแหละ ปัญหาทางออกของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าคุณมีทางออกทุกๆช่องทางนะคะคุณมีทางออกทุกๆช่องทาง10 ดาบนะคะ ความอึดอัดขัดเคืองความไม่ได้ดังใจ สิ่งที่คุณถูกส่ง ทุกๆอย่างอะที่มันมากระทบคุณไม่ว่าจะเป็นเดทไม่ว่าเห็นไหมมันจบลงหมดแล้วสิ่งที่ร้ายๆที่ใครเขาส่งมาให้คุณไม่ว่าจะเป็นความเครียด ของคนรอบข้างที่ทำมาให้กระทบคุณหรือสิ่งที่มองไม่เห็นคุณไสยมนต์ดำต่างๆความที่ไม่ได้ดังใจอะ ที่เขาส่งมาหาคุณไม่ว่าจะเป็นไม่อยากให้คุณได้ดีกว่าหรืออะไรก็แล้วแต่บัดเนี้ย มันจบ จบทั้งคู่เห็นไหมคะจบทั้งเดททั้ง10 ดาบจบไปหมดเลย จบไปหมด มันไม่สามารถทำอะไรคุณได้จากนี้เพราะคุณ จบที่คุณจบที่ใจจบที่สติของคุณ คุณตื่นรู้กับ ยอมและอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดชีวิตนี้ฉันรับได้ นี่แหละพอคุณคิดแบบนี้ มันจะหลุดทุกๆอย่างที่มันอึดอัดขัดเคืองเข้ามาหาคุณมันจะหลุดทุกๆอย่าง เหมือนปมปัญหาของคุณน่ะ ปลดล็อกโดยอัตโนมัติเนาะ นี่เลยค่ะ คุณจะได้พบช่องทางใหม่ที่สว่างไสวนะคะในหน้าที่การงานทุกๆช่องทางเห็นไหมคะ การงาน10ไม้สำเร็จ นี่มากับคิงถือไม้ คุณจะมีงานและจะมีเงินเข้ามานะคะ ธุรกิจหน้าที่การงานของคุณจะเริ่ม ฟื้นตัวขยับขยายขึ้นณเวลานี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าคุณทำได้และก็เอาอยู่นะคะ The World นะคะ The World The World ออกมา คุณจะมีความครบพร้อมด้วยสติปัญญาความรู้คุณจะได้ ติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติหรือมีงานเกี่ยวกับชาวต่างชาติเข้ามาเนาะงานออนไลน์งานอะไรก็แล้วแต่ที่คุณ ดีลงานอยู่เนาะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ชีวิตคุณหลังจากนี้เปิดให้คุณพบความสุข คุณจะได้ หลุดพ้นจากสิ่งเก่าๆเดิมๆความอึดอัดทั้งหลายทั้งปวงนะณเวลานี้นะคะพ้นแน่นอนพ้นแน่นอน The Magician ค่ะ เห็นไหมคะลงมือทำสิ่งต่างๆลงมือได้ณเวลานี้คุณตั้งอกตั้งใจจะทำลงมือทำงานใหม่หรือลงทุนสิ่งใดณเวลานี้คุณสามารถลงมือได้นะคะปัญหา ความวิตกกังวลความเครียดความ ไม่ได้ดังใจของคุณตัดจบไปหมดแล้วนะคะท่านตัดท่านจบด้วยตัวคุณเอง นี่เลยจ้ะ Magician คือสติปัญญาความรู้นักเล่นแร่แปรธาตุแล้วก็คนที่มีภูมิรู้คือตัวเองของคุณน่ะ เหมือนเป็นคนที่ใฝ่เรียนใฝ่รู้อยู่ตลอดเวลามีจิตใจที่ดีตั้งจิตตั้งใจตั้งมั่นทำในสิ่งที่ดีความดีของคุณที่ได้กระทำเนาะมันก็จะช่วยเหลือชีวิตคุณ คุณจะได้พบทางสว่างนี่เลย The World เนี่ย เนาะ The World ทางสว่างสติปัญญาความรู้แล้วก็เขาเรียกอะไรช่องทาง ที่เขาเปิดให้คุณ ความสมบูรณ์พร้อมจะเข้ามาหาคุณนะคะ ใบสุดท้ายนะคะนี่เลยจ้า คุณจะได้รับความสุข แล้วก็ความสำเร็จ ในชีวิตของคุณ ที่เหนื่อยที่หนักมามากมายบัดนี้คุณจะได้รับ สิ่งดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็เบื้องบนนะคะบอกกล่าวคุณแบบนี้ว่าคุณจะได้รับความสุขในบั้นปลายชีวิตของคุณ คุณจะได้พบทางออกที่สว่างไสว ครอบครัวของคุณจะพลิกฟื้นจากร้ายกลายเป็นดีนะคะ นี่เลยค่ะ ช่วงเวลานี้นะคะ ท่านมาบอกกล่าวคุณว่า คุณจะได้พบสิ่งที่ดีๆ ปัญหาของคุณทุกๆช่องทางที่ฝืดเคืองไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ ที่หนักหนาสาหัสหรือมีคนกีดกัน หรือมีสิ่งที่ไม่ดีมาปิดทางกั้นทางช่องทางของคุณอาชีพรายได้ต่างๆ ที่มันเคยหยุดชะงัก บัดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันหยุดมันจบ มันหยุดมันจบ แล้วก็ตื่นฟื้นด้วยตัวคุณเอง ตื่นฟื้นด้วยตัวคุณเองในที่นี้เพราะคุณมีสติ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยชี้แนะชี้นำคุณเปิดทางคุณเนาะ นี่เลยค่ะ สำหรับวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ ขอบคุณนะคะที่มีโอกาสมาเปิดไพ่ให้ชม สวัสดีมีความสุขค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ